สวัสดีครับคุณพี่
สวัสดีครับ
อ่าคุณพี่เอาแมกม่าลาวามาผสมยาฆ่าแมลงฉีดทุเรียนเป็นยังไงบ้างครับผม
ฉีดแล้วรู้สึกดีครับใบดำ
เหรอ
ใบเงาดีครับ
เหรอ
พ่นลูกก็ไม่มีเขม่ามีอะไรครับราดำนี่หายครับ
ราดำเมื่อก่อนเป็นราดำเยอะเหรอ
ครับครับ
เหรอก่อนที่จะเอามาพ่นเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้าง
ก็มีหลายอย่างครับยอดก้านธูปมั่งผิวดำมั่งอะไรเงี้ยเพลี้ยหอยลงอะไรเงี้ย
อ๋อก่อนที่จะพ่นพวกแมลงนี่กวนทุกชนิดเลย
ครับพอมาใช้แล้วรู้สึกว่ามันมันล้างลาครับ
ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราฉีดไปแมลงเป็นยังไงบ้าง
เบาบางลงไปเรื่อยๆครับ
เหรอ
ครับ
เอาฉีดตั้งแต่ตอนทำใบ
ทีนี้ใช้ลาไปหน่อยครับ
ใช้ลาไปหน่อยใช้ช่วงไหนใช้ช่วงไหนปีนี้
เออพอ พอเป็นลูกเท่าไข่ไก่แล้วไง
อ๋อ
อ๋อใช้ลาไป
พี่เอามาฉีดตอนทำลูก
<laughs> ครับเออตอนแรกๆไม่ได้ใช้
แล้วเป็นไงมันสังเกตกับที่ไม่ใช้ปีที่แล้วมันต่างกันยังไง
เออก็รู้สึกว่าดีครับมันมันก็มีลาดำอ่ะ
อ๋อไม่มี
เราใช้ติดต่อประจำอ่ะ
เหรอ
ครับ
เมื่อก่อนปัญหาราดำนี่มีประจำ
มีประจำครับ
พอใช้ตัวนี้ผสมยาฆ่าเชื้อราไปแล้วไม่มีเลย
ครับไม่มีครับ
ก่อนที่จะตัดสินใจใช้แมกม่าลาวาคิดยังไง
ก่อนที่แรกก็ลังเลใจเหมือนกันครับแต่มีเพื่อนบ้านเขาแนะนำอ่ะ
เหรอ
เออว่าให้ลองใช้ดูลองใช้ดูว่างั้นอ้าวลองใช้
อ๋อขยันขยอเราเลย
<laughs> อย่างเดียวครับพี่ก็ไม่รู้เชื่อแล้วครับ
เหรอ
เออ
จนกว่าได้ใช้เอง
ใช้เองก็รู้ผลครับ
แล้วเป็นไงบ้างหลังจากเอามาใช้ทีนี้
อืมประทับใจมากครับ
เออเหรอ
ครับ
นอกจากลาวาแมกมาเนี่ยใช้ฮอร์โมนอย่างอื่นด้วยไหม
หลังๆไม่ได้ใช้แล้วครับ
ไม่ได้ใช้เลย
ครับ
ใช้สองตัวนี้ผสมยาฆ่าแมลงฉีดที่สำคัญเชื้อราราดำไม่มา
ครับ
เพราะราดำมาเนี่ยทำให้เกรดตกเลยนะ
ครับครับเออ
ใช่ไหม
ลาดำนี่ตกกล่องเลยครับ
เหรอตกกองเลย
เออใช้ไม่ได้กล่องไม่เอา
เป็นปัญหาหนักไหมราดำนี่พี่แต่ละปีของพี่เนี่ย
เออก็ไปเยอะอยู่นะ
เหรอ
ครับ
แต่ปีนี้ไม่มี
เนี่ยตัวนี้ดีครับเนี่ยเนี่ยมองแล้วประจัดลาดำดีเนี่ยตัวนี้ครับ
เหรอ ตัวนี้นะตัวตัวแมกมานี่นะ
ตัวแมกมาเนี่ย ครับ
ขจัดได้ดีเลย
ครับ
ต้องผสมยาลานะ
ครับครับเออครับผสม
ถึงถึงถึงจะเห็นผลเร็ว
ครับไปใช้ยาแมกมากับลาวาแล้วครับจะได้ผลทุเรียนออกมารูปทรงนี้ครับ เอ บี นะครับ
ที่เอบี
ลงกล่องได้สบายตั้งแต่สองโลขึ้นไปถึงห้าโลนี่กล่องรับหมดครับผิวสวยไม่มีลาดำนี่
อ๋อ
อย่างนี้ไปได้สบายครับ
เมื่อก่อนราดำเพียบ
ครับ
ตกเกต
เออ
ตกภาษีเลย
ครับ
พี่เอามาลังหนึ่งเนี่ยอย่างละลังเนี่ยของพี่มีกี่ต้น
ก็ทุเรียนต้อง รวมๆกันก็สี่ห้าร้อยเหมือนกันครับที่ทำอยู่อ่ะเออแต่มีทั้งเล็กทั้งใหญ่
สี่ห้าร้อยต้น ฉีดหมดหรือยังเนี่ย
ยังครับ
โอ้แสดงว่าประหยัดไหม
เออประหยัดครับ
เออผมถามหน่อย มีคนเขาบอกใช้แมกม่าลาวา มันเพิ่มต้นทุนถามคนใช้มันเพิ่มจริงไหม
เอ๊ะไม่จริงครับมันคุ้มค่า
คุ้มยังไง
คือว่ามันใช้น้อยครับ
ใช้น้อย
ใช้น้อยครับก็หนึ่งพันลิตรสองร้อยห้าสิบซีซีถือว่าน้อยครับ
เอ่อในท้องตลาดไม่มีขายนะแบบนี้
เออไม่มีครับ
เห็นผลใช่ไหมสองร้อยห้าสิบซีซีเนี่ย
อืม มันมันตอบโจทย์ตรงนี้เนาะ
เห็นผลครับ ครับตอบโจทย์อยู่ตรงนี้นะครับ
อืมอืม
แล้วยาอย่างอื่นเราไม่ต้อง ใส่เยอะด้วยใช่ไหม
ครับ
หรือว่าใส่ปกติยา
เราใช้ปกติก็ได้ครับเพื่อเสริมมันอีก
อ๋อ
ครับ
ภูภูดีจังเลย
เนี่ยอย่างตัวนี้ครับเมื่อก่อนนะโสมจัดก็จะเป็นหยอดเป็นการถูกต้นเนี่ยเออทานครับเนี่ยตัวเนี้ย
ต้นนี้นะ
แล้วใบดีเนี่ยใบติดดีใบติด
เหรอ
เออจำมาดอมตอนมาโหลนเลยตัวเนี้ย
โกลนเลยใช่ไหม
ก็โกลนเลยหยอดโกลนเลย
เอาแมกมาลาวาฉีดไปกี่รอบถึงได้ออกมาแบบนี้พี่
ไม่มีใบเลยใช่ไหมครับ
ไม่มีเขาลวงเกลียงเลย
ฮะ
อ๋อ
ฉีดไปกี่รอบถึงได้ออกมาเนี่ย
ตัวนี้ก็มันสี่ห้ากรอบไปแล้ว
เออเหรอ
เนี่ยครับต้นนี้จะไม่มีใบเลย
เออตัวนี้นะครับของจริงตัวเนี้ย
ใบเต็มครับตอนนี้
โอ้เห็นรอยก้านทูบอยู่นะกิ่งแห้งเลย
เออครับเออ
ยังยังทิ้งให้ดูต่างหน้าอยู่
เต็มอยู่
ทีนี้มันดกไปหน่อยครับเลยลูกเล็กเออ
มันดกไปหน่อยฉีด
เล็กไปหน่อยเออลูกเล็ก
ดกไปหน่อย
ฉีดฉีดแมกมาลาวามันดกไปหน่อย
ดกไป <laughs> ครับดกไป
มันไม่หล่น
เออ
ครับมันไม่หล่นฮะ
อ่า
ขั้วเหนียวดีไหมพี่
เหนียวครับเนี่ย
เหรอ
อันนี้คัดแล้วยังดกนะ